สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ MadameDeutsch Channel นะคะ และคลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปที่เรามาคุยกันเรื่องของการทำ Instagram Reel ค่ะ หนูเล็กจะมาเล่าให้ทุกคนได้รู้จักว่า Instagram Reel นี้คืออะไรนะคะ และสำคัญกับการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ สร้างตัวตนให้กับแบรนด์ แล้วก็เติบโตธุรกิจเรายังไงได้บ้างนะคะ ก่อนอื่นค่ะ อย่าลืมค่ะ subscribe เป็นกำลังใจกันให้หน่อยนะคะ เพราะว่าหนูเล็กจะมีเรื่องราวดีๆ แล้วก็เทคนิคในการโตธุรกิจของคุณการทำ personal branding แล้วก็การหาเงินบนโลกออนไลน์ให้กับทุกคนทุกสัปดาห์เลยค่ะ ทุกสัปดาห์เลยค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เชื่อได้เลยว่าถ้าใครที่ยังทำ Instagram Reels ไม่เป็นนะคะ ได้ดูตั้งแต่ต้นจนจบจะสามารถทำได้แน่นอนค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า Instagram Reel มาบ้างแล้วนะคะ Instagram Reel ก็คือฟังก์ชันใหม่ล่าสุดนะคะ ฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดที่ Instagram ได้ launch ออกมา เพื่อแย่งพื้นที่การสร้างวิดีโอสั้นๆนะคะ จากผู้ใช้ Tiktok นั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกับ Tiktok มากเลยนะคะ แต่ว่าก็มีความแตกต่างอยู่มากพอสมควรเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยประโยชน์ของ Instagram Reel มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หนึ่งเลยก็คือทำให้คุณได้ถูกค้นพบได้ง่ายขึ้นบนโลกของ Instagram ค่ะ เพราะว่าด้วยฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดนี้นะคะ Instagram ก็ต้องอยากที่จะโปรโมทให้ผู้ที่ใช้ Reels เนี่ยได้รับการมองเห็นที่มากขึ้นค่ะ คอนเทนต์แบบ Reel นะคะ push ให้เราไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดในการมองเห็นไม่ว่าจะเป็นบนฟีดหรือว่าจะเป็นหน้า Explore นั่นเองนะคะ ก็ติดอันดับมากขึ้นบนหน้า Explore ของ Instagram ค่ะ Instagram Reels ในต่างประเทศเนี่ยใช้กันมาแล้วเกือบปีแล้วค่ะ แต่ว่าของเมืองไทยเพิ่งจะ launch ฟังก์ชันอย่างเต็มรูปแบบนะคะ เมื่อไม่นานมานี้เองก็คือต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะ ประโยชน์ข้อที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ การทำ Instagram Reel นะคะ จะช่วยเพิ่มการ engagement ของคนที่เข้ามาดูคอนเทนต์ของเราได้มากขึ้นค่ะ เนื่องจากว่าคลิปบน Reel นะคะ จะมีความยาวเพียงแค่ สิบห้า หรือ สามสิบ วินาที แล้วก็จะเป็นในรูปแบบของการถ่ายขึ้นฟีดขึ้นนะคะค่ะทำให้การที่เราจะเพิ่มฐาน followers ได้อย่างเร็วขึ้น แล้วก็มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะค่ะ และนี่คือความลับที่ Influencer ในต่างประเทศรวมทั้งแบรนด์หรือว่าธุรกิจหลากหลายนะคะ เริ่มหันมาใช้ Instagram Reel ในการสร้างคอนเทนต์อย่างจริงจัง ด้วยความที่มันซับซ้อนน้อยกว่า Tiktok นะคะ เอฟเฟกต์อาจจะน้อยกว่า แต่ก็ง่ายกับคนที่ไม่ได้เก่งทางด้านการตัดต่อมากนะคะทำให้ Instagram Reels เป็นที่นิยมอย่างมากนะคะสำคัญเลยนะคะสำหรับคนที่มี Account ของ Instagram นะคะ แต่ตั้งไว้เป็นแบบส่วนตัวค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะผลิตคอนเทนต์แบบ Reel นะคะ แล้วก็ใช้ Hashtag นะคะ แต่คอนเทนต์ของคุณก็จะได้รับการมองเห็นเฉพาะคนที่ follow คุณเท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากโต Instagram follower นะคะ แนะนำว่าให้เปลี่ยน setting นะคะ เป็นบัญชีที่เป็นสาธารณะ หรือเป็น creator หรือเป็นแบบ business เมื่อเรากดเข้ามาค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมี Reel ปรากฏขึ้นค่ะ ซึ่ง Reel เหล่านี้ค่ะ ไม่ได้เป็น Reel ที่มาจากคนที่เราตามทั้งหมดด้วยนะคะ เราอาจจะสนใจคอนเทนต์ในด้านนี้นะคะ แล้วเราเข้าไปดูบ่อยๆ ค่ะ ตัวอัลกอริทึมของ Instagram ก็จะ feed เข้ามาค่ะ ว่าเราสนใจคอนเทนต์พวกนี้ค่ะ แล้วก็จะทำให้เราเห็นคอนเทนต์แบบนี้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายเลยนะคะ โดยที่ไม่จำเป็นว่าเราจะต้อง follow คนนั้นค่ะ นั่นแปลว่าถ้าคุณทำคอนเทนต์แบบ Reel นะคะ มันจะเข้าถึงคนที่กำลังสนใจคอนเทนต์ในรูปแบบนั้นอยู่ แม้ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะไม่ได้ follow คุณ เป็นไงล่ะคะ เจ๋งไหมล่ะคะ ดังนั้นเนี่ยหลายๆ คนอาจจะเริ่มมีกำลังใจในการทำ Reel แล้ว เราไปดูวิธีการทำ Reel กันดีกว่าค่ะ
สำหรับวิธีการสร้าง Reel นะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ ก่อนอื่นไปที่แอป Instagram ค่ะ เปิดแอปขึ้นมานะคะ จะมีทั้งหมด สาม วิธีในการที่จะเข้าเมนูสร้าง Reel นะคะ อันแรกเลยค่ะ ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ ก็คือกดปุ่มตัวขวามือนี้นะคะ ล่างสุดนะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์เราเสร็จปุ๊บ ไปที่นี่ค่ะ เครื่องหมายบวกค่ะ กดเครื่องหมายบวกเลยค่ะ พอกดเครื่องหมายบวกปุ๊บนะคะ Instagram Function ก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะเลือกสร้าง Post Story Story Highlight ไอ จี ที วี Video Reel หรือว่า Guide นะคะ ก็ให้เรากดเลือก Reel ได้เลยค่ะ พอกดเลือก Reel เสร็จแล้ว เราก็จะเห็นเมนูทั้งหมดอยู่ตรงนี้ค่ะ ซ้ายมือนะคะ เป็นตัวที่เราไว้ใช้สร้าง Reel ค่ะ อันที่สองค่ะก็คือปุ่มที่อยู่ตรงกลางนี้เห็นไหมคะ ปุ่มนี้ก็คือปุ่ม View Feed นั่นเองค่ะ View นะคะ เราไปที่กล้องวิดีโอค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกอันเดียวเลยคือ View นะคะ จะมีเมนูเหมือนกันตรงฝั่งซ้ายมือแบบนี้นะคะ อันต่อไปค่ะ คือไปที่ตรงปุ่ม Home นั่นเอง ล่างซ้ายมือตรงนี้นะคะ ไปที่ปุ่ม Home แล้วก็สไลด์นะคะ ไปทางด้านขวาแบบนี้นะคะ เลื่อนนิ้วไปนะคะ ก็จะเปิดมาที่หน้า option ให้เราเลือกค่ะ คือเป็น Post เป็น Story เป็น Live เป็น Reels นะคะ เราก็เลือกที่ Reels ได้เลยค่ะ การทำ Reels นะคะ มีเมนูทั้งหมด หก ตัวนะคะ อันแรกเลยคือเราต้องกำหนดระยะเวลาของ Reel ที่เรากำลังจะทำค่ะ
ซึ่งการทำ Reel เนี่ยสามารถตั้งระยะเวลาได้ สอง แบบก็คือ สิบห้า วินาที แล้วก็ สามสิบ วินาทีนะคะ อันที่สองค่ะถัดมาเนี่ยลืมไม่ได้เลยก็คือต้องเลือกเพลงนะคะ ตัวสัญลักษณ์ตัวโน้ตเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเพลงให้เลือกค่ะ
ซึ่งเพลงเนี่ยก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย หรือว่าเราอยากจะ search เพลงที่ฮิตฮิตก็ได้นะคะ ลอง search คำว่าสมมติ Yummy ก็จะมีเพลงของ Justin Bieber ขึ้นมา
หรือเข้าไปดู Reel ของคนอื่นแล้วเราชอบเพลงของ Reel เขามาก เราสามารถกด
Save Audio ไปได้ แล้วเพลงก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในกลุ่ม Saved Music นั่นเองค่ะ ถ้าไม่ได้ save นะคะ มันก็จะมีให้เรา search ไปได้เรื่อยๆ โดยที่จะมีแนะนำเพลงตามประเภท เช่น อาร์ แอนด์ บี เพลง ป๊อป อะไรประมาณนี้นะคะ
อันที่สามค่ะ ปุ่มที่สามจะเป็นปุ่ม Speed ความเร็วค่ะ
ปุ่มหนึ่งคูณคือความเร็วของ Reel ที่เราจะเลือกใช้ค่ะ มันมีทั้งหมด หก option นะคะ หนึ่ง คือความเร็วปกตินะคะ ยิ่งคูณเยอะเนี่ยก็คือยิ่งความเร็วสูง
แล้วก็จุดถัดมาค่ะคือ Effect ค่ะ ซึ่ง Effect เนี่ยนะคะก็จะถูกใส่เข้าไปใน Reels ด้วยนะคะ
ก็เลือกได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นจะเป็นวิงวิงบนจอของเรานะคะ เปลี่ยนโทนสีก็ได้นะคะ
แล้วก็อันถัดมาค่ะ
ปุ่มที่ห้านะคะก็คือปุ่ม Touch Up ค่ะ เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่อยากที่จะให้ผิวเนียนขึ้นนะคะ โดยที่สามารถกดค้างไว้และปรับระดับเพิ่มความเข้มข้นของการ Touch Up ได้ค่ะ สำหรับสาวๆโดยเฉพาะเลยตัวนี้
ปุ่มที่สามารถตั้งเวลาได้ หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องกดค้างที่จอตลอดเวลา โดยความพิเศษของมันก็คือว่าเราสามารถเลือกได้ว่าเราอ่ะจะให้คลิปแต่ละตอนของเราเนี่ยยาวเท่าไหร่ แล้วก็เขาดาวเขาดาวคือกล้องมันจะนับเวลาถอยหลังให้ ซึ่งสามารถเลือกได้เขาดาวสองจังหวะคือ สาม วินาทีกับ สิบ วินาที
เช่นสมมติว่าคลิปนี้ สิบห้า วิจะแบ่งเป็น สาม ตอนตอนละ ห้า วิเป็นต้น สมมติว่าเราเราจะเปลี่ยนชุด สาม ชุด หรือถ่าย สาม ฉาก เราก็อาจจะตั้งแบบเซตละ ห้า วินาที แล้วก็เลือกเขาดาวได้ค่ะตรงนี้ ว่าจะให้กล้องมันเขาดาวที่ สาม วิหรือ สิบ เพื่อที่จะเริ่มถ่ายนะคะ จะมีเสียงเตือนเราว่ากำลังจะเริ่มถ่าย อันนี้ก็เลือกเขาดาวได้ set timer พอเวลาเราจะถ่ายเนี่ย เราก็สามารถกดปุ๊บ ตัวบาร์ตัวนี้ค่ะ บาร์สีชมพูข้างบนตรงนี้นะคะ จะบ่งบอกว่าเราอ่ะถ่ายทำไปกี่เปอร์เซ็นต์ของความยาวคลิปทั้งหมด ไม่จำเป็นต้องถ่ายสดตลอดเวลา สมมุตินะคะว่ามาดามจะใช้คลิปดอกไม้ทั้งหมดเลยนะคะ มาดามก็จะกดเลือกค่ะ แล้วก็กด add แล้วก็กดเลือกต่อไปเรื่อยๆค่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ โดยที่เห็นไหมคะว่าบาร์ข้างบนเนี้ยก็จะบอกว่าตอนนี้เราเหลืออีกเท่าไหร่อีกไม่อีกนิดเดียวไม่เยอะแล้วนะคะ กดปุ่ม next นะคะ สามารถเลือกติดสติกเกอร์ได้ค่ะ สมมุติว่าเราจะติดสติกเกอร์เป็น you are the best อะไรก็ได้นะคะ หรือว่าจะวาดอะไรก็แล้วแต่ แบบนี้นะคะ แล้วก็หรือว่าจะพิมพ์ก็ได้ค่ะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็หลังจากนั้นเราจะมีปุ่มให้แชร์ค่ะ โดยสังเกตดูนะคะว่าตัวแชร์ตัวนี้เนี่ย มันจะมีให้เลือกว่าจะแชร์ลงไปที่หน้าฟีดของเราไหม ก็คือแชร์ลงไปที่ฟีดเหมือนกับโพสต์อื่นๆของเราตรงนี้นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการแชร์ที่หน้าฟีดเราก็ปิดไป หรือว่าถ้าเราต้องการแชร์ที่หน้าฟีดเราก็เปิดไว้นะคะ เราสามารถเลือกปกได้ว่าจะเอาภาพไหนนะคะ มาเป็นภาพปกก็ได้ ภาพนี้ละกันสีสวย ก็จะเลือกภาพนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ อาจจะพิมพ์ใส่อย่าลืมใส่แฮชแท็กนะคะ สามารถใส่แฮชแท็กได้ทั้งหมดนะคะ สามสิบแฮชแท็กเหมือนเป็นโพสต์เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็เลือกได้นะคะว่าจะกดแชร์เลย หรือจะกด save เป็น draft ค่ะ ถ้า save เป็น draft ก็ค่อยมาแก้ได้ภายหลังนะคะ เราสามารถกดเลือกตรงนี้ได้ค่ะ ตัวที่เราทำไว้นะคะ ทั้งที่ publish ไปแล้วนะคะ จะอยู่ตรงนี้ แล้วตัวที่เป็น draft ก็จะอยู่ในนี้
เป็นยังไงบ้างคะกับวิธีการทำ Reel ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เชื่อว่าหลายๆคนจะเริ่มมี basic แล้ว แล้วก็เริ่มมีไอเดียอยู่ในใจแล้วสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้นะคะ ดีแล้วก็มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญถ้ามีคำถามทิ้งคำถามไว้ค่ะ เดี๋ยวมาดามจะตอบคำถามทุกคนเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ กด subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่า MadameDeutsch เนี่ยมีเทคนิคดีๆ ในการเติบโตบล็อกของคุณ การสร้างโลกออนไลน์นะคะ ให้ทำเงินได้ให้กับคุณนะคะ แล้วก็สร้าง Influencer หน้าใหม่ในอนาคตค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วเราพบกันในอาทิตย์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ